ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี
กฤษณะทัวร์ยกล้อยุค New Normal สัปดาห์นี้ เราก็มาอยู่แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองสุพรรณบุรีกันเลยก็ว่าได้ ที่นี่คือพุทธมณฑลสถานแห่งเมืองสุพรรณบุรี สวัสดีครับท่านผู้ว่าคร
ตัวัฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
บ วันนี้จะมานำเสนอนะ การท่องเที่ยวยุคหลังโควิด ในแบบ New Normal เตรียมพร้อมรับการเปิดประเทศตามนโยบายรัฐบาล 120 วันนับจากนี้ไป
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะรับนโยบายของรัฐบาลนะครับ120 วันเนี่ยเราจะต้องฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจให้คนได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติเราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนวันนี้ต้องขอบคุณรายการของทางคุณกฤษณะนะครับช่วงนี้เรายังระมัดระวังตัวอยู่แต่เมื่อผ่าน120 วันแล้วสุพรรณบุรีก็จะพร้อมที่จะรองรับผู้ที่สนใจมาท่องเที่ยวที่สุพรรณบุรีเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งเชิงประวัติศาสตร์และก็เชิงศาสนาเรามีพระแกะสลักหน้าผาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะพระปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิครับท่านจะได้กราบไหว้กับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีครับ
สะดวกปลอดภัยสวยงาม
นี่ตรงนี้เป็นสถานที่แห่งใหม่เนี่ยเมื่อสร้างใหม่เนี่ยเราจะทำให้สำหรับทุกๆคนเลยครับวันนี้ท่านมาอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายนิดนึงแต่ถ้าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่ทุกๆกลุ่มทุกๆวัยมาเที่ยวได้ด้วยความปลอดภัยครับปรับภูมิทัศน์แล้วก็จะมีต้นไม้มีแหล่งน้ำมีน้ำตกดูให้มันร่มรื่นสวยงามครับ และต่อไปก็จะมีสกายวอล์กเดิน
อ๋อครับ โอ้โหแล้วฮะ
ด้านบนนะครับทุกคนขึ้นไปได้ครับเพราะเรามีลิฟต์
อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นหุบเขาเลยนะครับ
หุบเขามังกรบินครับเป็นรูปมังกร
สุดยอดฮวงจุ้ยแนะนำมากราบไหว้ที่นี่เลยนะผู้ว่าครับ
กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นกำลังใจให้กับตัวเองครับ
และนี่ก็คือพระเกศมาลาใช่ไหมท่านผู้ว่าครับเตรียมจะนำขึ้นไปประดิษฐานณบนยอด
ครับ
พระเศียร
พระเศียรของพระแกะสลัก อยากให้พี่น้องประชาชนได้มาปิดทองตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะเพราะถ้าพอยกขึ้นไปแล้วจะปิดไม่ได้แล้วครับ
นะครับ ไม่ได้แล้วใช่ไหมพอยกไปโอ้โหสูงมากเลยนะฮะตอนนี้รีบมากันนะครับมีฮะทางวัดก็จะมีจัดชุด
ถ้ามีโอกาสได้มาปิดทองก็เรียนเชิญนะครับ
บูชาแล้วก็ปิด
มาเที่ยวเมืองไทยท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design
ตอนนี้แม้ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ก็นี่ครับ Friendly Design ด้วยนโยบายของทางจังหวัดทางท่านพ่อเมืองนะครับส่งเสริมต่อยอดพัฒนาให้เมืองสุพรรณนี่เป็น for all นะครับ
ไทยมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์
นี่วีลแชร์ก็จะมีนี่คุณพี่กุหลาบของเรานี่นะ เป็นประธานภาคกลางของเราแล้วก็ประธานสุพรรณบุรีในส่วนของทูตอารยสถาปัตย์ ก็จะคอยพาคณะเนี่ยไปสำรวจนะ
ไซน์
โอ้โหนี่
อยู่ในถ้ำนั้นเย็นขึ้นนะฮะ
ท่านผู้ว่าครับถ้ำมังกรบินมาถึงปุ๊บเย็นเลยนะ
นี่ลมยังไม่ค่อยมีนะครับดูใบไม้นี่ค่อยมีแต่เย็นแล้วครับ
นี่มหัศจรรย์ธรรมชาติเลยนะข้างนอกเมื่อกี้เรานี่แดดเปรี้ยงนะเหงื่อแตกโซกกันเลยเข้ามานี่เย็นชื่นใจอันนี้อยู่ด้านหลังองค์พระพุทธรูปนะท่านผู้ว่าครับ
นะ ครับ อยู่หลังองค์หลวงพ่ออู่ทองครับ
อ๋อด้านหลังก็มีชุดเล็กครับในการแกะสลักหินผา
ครับแกะ
เป็นประติมากรรมพระพุทธรูปพระเจ้าห้าพระองค์นะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เดี๋ยวไหว้พระแม่ธรณีนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับท่านต้องมีอิทธิฤทธิ์มีบุญบารมีดูจากชุดที่มาแก้บนนะครับนี่นะ
พระเจ้าห้าพระองค์
อันนี้เราไม่แนะนำมาแต่อยากจะบอกให้มากันมานะเผื่อได้โชคได้ลาภ <laughs> แล้วมาที่นี่เราก็เห็นศักยภาพของการท่องเที่ยวของเมืองสุพรรณได้ชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะที่เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่และเขาก็พัฒนาพื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยเรื่องอารยสถาปัตย์ที่จะมาช่วยเติมเต็มท่องเที่ยวทุกคนเข้าถึงได้
เพราะเราก็วางไว้ในยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเลยเพื่อให้การปรับปรุงแต่ละพื้นที่เนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับคนทุกกลุ่มทุกวัยให้มาเที่ยวแล้วมีความสะดวกมีความปลอดภัยเข้าถึงได้ทุกๆจุดสร้างความเท่าเทียมกันคนกลุ่มสูงอายุเนี่ยเยอะขึ้นถ้าเรามีที่ให้เขาไปเนี่ยไปเปิดหูเปิดตาไปออกกำลังเนี่ยจิตใจก็เบิกบานร่างกายก็แข็งแรงคนมีสูงอายุก็มีความสุขครับ Tourism for All ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนสูงอายุเนี่ยได้ไปได้เข้าถึงได้หลายๆที่อยากให้ท่านได้มาสัมผัสกับสิ่งที่มหัศจรรย์พระพุทธคีรีศรีสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นพระพุทธรูปแกะสลักที่องค์ใหญ่ที่สุดอยากให้มาสัมผัสกันครับ
ครับ
เขา ทะเลแม่น้ำวัดวาอารามวัฒนธรรมของไทย
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีสร้างธรรมอารยสถาปัตย์
สร้างธรรมอารยสถาปัตย์
ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมการ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
เพื่อคนทั้งมวล
อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงามท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนา